สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะหนังสือต่อเนื่องนะคะ หนังสือที่มีชื่อว่าหากชีวิตเป็นดั้งเกมนี่ไงล่ะกติกานะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี ก่อนๆเนี่ยก็เข้าไปดูใน ใน playlist ได้นะคะ กิ่งทำเอาไว้ให้แล้วนะ วันนี้ก็จะเป็น อี พี สี่นะคะ เป็นกฎข้อที่สี่นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กฎข้อที่สี่ก็คือ บทเรียนจะเกิดขึ้นซ้ำๆจนกว่าคุณจะเรียนรู้นะคะอ่ะเขาบอกว่าคุณเคยสังเกตไหมว่าบางทีเนี่ยคุณมักจะเจอปัญหาอะไรซ้ำๆเดิมๆนะคะ เช่นอ่ะนะคะคุณเจอคู่เดทแบบเดิมๆตลอดเวลาเลยนะคะ หรือว่าคุณเจอเพื่อนร่วมงานในแบบเดิมๆเออคุณเจอเจ้านายแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออหรือแม้แต่ว่าเอ้ยคุณเจอปัญหาทางด้านการเงินอยู่ตลอดเลยไม่ว่าแบบ เงินเดือนจะน้อยเงินเดือนจะมากนะคะ คุณก็แบบเออเงินไม่เคยพอใช้อยู่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาบอกว่าบทเรียนเนี่ยมันจะเข้ามานะ เดิมๆซ้ำๆจนกว่าคุณจะได้เรียนรู้บทเรียนนั้นๆนะคะอ่ะเรามาดูกันเขาบอกว่าคุณจะดึงดูดบทเรียนเดิมๆเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง รวมถึงดึงดูดครูทั้งหลายให้มาสอนบทเรียนนั้นจนกว่าคุณจะเข้าใจอย่างถ่องแท้การปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวเองให้มองเห็นแบบแผนเหล่านั้นจะเรียนรู้ว่ามันมอบบทเรียนอะไรให้กับเราบ้างนะคะเขาบอกว่าไม่มีการได้สติครั้งใดที่ปราศจากความเจ็บปวด คุณเองก็ต้องมีสติถ้าหากอยากหลุดพ้นจากบทเรียนเดิมๆและก้าวไปสู่บทเรียนใหม่ๆเสียที เขาบอกว่านี่ไม่ใช่งานที่ง่ายเลยเพราะว่า มันหมายความว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป แม้ว่าการเป็นอย่างที่เป็นอยู่จะไม่ช่วยยกระดับชีวิตของคุณแต่มันก็เป็นความสบายใจอันแสนคุ้นเคยอืมนะคะแน่นอนแหละการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องยากนะไม่มีใครชอบชอบเปลี่ยนหรอก <laughs> การแบบทำเดิมๆมีนิสัยเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่สะดวกสบายใจเนอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะเขาบอกว่าการเปลี่ยนไปสู่พฤติกรรมใหม่เนี่ยที่ไม่คุ้นเคยนะอาจนำมาซึ่งความอึดอัดหรือกระทั่งความหวาดหวั่นได้นะคะสิ่งที่จะช่วยเรานะคะในการที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนได้เนอะและเรียนรู้บทเรียนที่มันเข้ามาแบบเดิมๆอ่ะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ก้าวออกจากบทเรียนเดิมๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะสิ่งแรกเลยนะคะก็คือความตระหนักรู้นะคะหรือ awareness นะคะเขาบอกว่าความตระหนักรู้คือกระบวนการไปสู่การที่มีสติรับรู้อย่างเต็มที่ มันจะเป็นเหมือนหลอดไฟที่ถูกกดสวิตช์เปิดเพื่อส่องแสงเข้าไปในหลืบโพรงมืดดำภายในความคิดอันไร้สติของคุณ นี่คือการนี่คือก้าวแรกที่จะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่คุณอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เขาบอกว่าการบ่มเพาะความตระหนักรู้เป็นกระบวนการที่ต้องทำไปตลอดชีวิตทุกชั่วขณะล้วนมอบโอกาสให้คุณได้เลือกที่จะตื่นหรือเผลอไผลไปกับพฤติกรรมอันไร้สติคือมันมันมันง่ายนะคะที่เราจะแบบเผลอทำอะไรในแบบรูปแบบเดิมๆอะที่เราเคยทำอะนะคะการตระหนักรู้มันจึงไม่ใช่เรื่องที่แบบมันพูดง่ายอะแต่ไม่ได้ว่าจะทำกันได้ง่ายๆเนอะอืมเขาบอกว่ามีหลายวิธีเลยที่คุณสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยตื่นอยู่เสมอนะ อย่างแรกเลยก็คือการใส่ใจกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เขาบอกว่าความรู้สึกทั้งหลายเนี่ยเปรียบได้กับสัญญาณไฟต่างๆบนแผงหน้าปัดแห่งชีวิต เมื่อไฟดวงหนึ่งส่องสว่างขึ้นมา คุณย่อมแน่ใจได้ว่านั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเกิดปัญหาภายในบางอย่างที่ต้องได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ เขาบอกว่ามีตัวช่วยอย่างอื่นอีกนะ อย่างเช่นการทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ทำแบบเหมือนทำจิตให้ว่างเนอะ เรา เราก็จะแบบเขาเรียก เขาเรียกอะไรอะ สามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆได้มากขึ้น คือช่วยในการฝึกสติได้มากขึ้นเนาะ อีกอันนึงที่ช่วยได้นะคะ ก็คือการเขียนบันทึกประจำวันหรือแบบเขียนไดอารี่เนอะ อันนี้เนี่ยกิ่งก็เป็นอะไรที่กิ่งใช้บ่อยๆนะ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยได้แบบได้คุยกับตัวเองเนอะ เหมือนแบบถ้ามันแบบเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้นหรือปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ย กิ่งก็ชอบที่จะแบบเอาเขียนออกมานะ เออ เขียนออกมาว่า เอ้ย ทำไมเราถึงเจอปัญหานี้ แล้วเราจะแบบแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง หรือว่าเวลาเกิดสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิ่งก็จะแบบชอบเขียนออกมาว่า เฮ้ย ทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนี้ มันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ มันทำให้เราเนี่ยได้ ได้อะไรอะไรอ่ะ พูดคุยกับตัวเองเนอะ แล้วก็แบบค้นหาปัญหาลึกๆที่อยู่ภายในตัวเราอ่ะ เพราะเราอ่ะไม่สามารถแก้ปัญหาได้จากสิ่งข้างนอกนะคะ สิ่งภายนอกหรือแม้แต่คนอื่นๆเนี่ยเราไม่สามารถไปไปเปลี่ยนแปลงได้นะ สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือตัวของเราเองอ่ะ อืม ก็คือการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเองเนอะ เพราะนั้นเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้ว่าเอ้ยบทเรียนต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันมันกำลังบอกอะไรเราหรือสอนอะไรเราได้ก็ต่อเมื่อว่าเราเนี่ยจะต้องมีสติรับรู้ความรู้สึกของตัวเองนะคะให้ได้เนาะ เขาบอกว่าคุณจะไม่มีทางเรียนรู้บทเรียนใดๆได้เลยจนกว่าคุณจะตระหนักมันเสียก่อน เขาบอกว่าให้เราลองถามตัวคุณเองดูสิสิว่าแบบแผนใดที่เกิดขึ้นซ้ำๆกับคุณ คุณอาจจะประหลาดใจที่ได้พบว่ามันอยู่คู่กับคุณมาโดยตลอดแค่คุณไม่ได้สังเกตเห็นมันเท่านั้นเอง ดูต่อนะคะ เขาบอกว่าสิ่งสิ่งที่สำคัญลำดับต่อมาก็คือความเต็มใจนะคะ หรือ willingness นะคะ เขาบอกว่าความลับที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงก็คือความเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลง บอกว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ มันจะเหมือนแบบคุณต้องถูกบีบให้ต้องเสียสละ เมื่อคุณต้องทำตามกระแสคำตามทำตามคำแนะนำของเพื่อนฝูง หรือทำตามความต้องการของคนในครอบครัว นั่นเท่ากับว่าคุณได้ตัดสินใจที่จะทำ แต่เมื่อคุณเดินตามเข็มทิศในใจ นั่นเท่ากับว่าคุณเลือกที่จะทำ เขาบอกว่าความต้องการทำเนี่ยจะนำไปสู่การเลือก และการเลือกเนี่ยจะนำมาสู่ความมุ่งมั่น เขาบอกว่าความรู้สึกที่ควรทำจะนำไปสู่การตัดสินใจ และการตัดสินใจจะนำไปสู่การเสียสละนะคะ ซึ่งคนเราเนี่ยไม่สามารถแบบ ทำสิ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมฉันจะต้องเสียสละด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะรู้สึกว่าคุณคุณจะมีความมุ่งมั่นไม่ได้นานพออ่ะพูดง่ายๆนะคะที่จะทำแบบให้มันสำเร็จเนาะเออมันต้องเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆแล้วคุณเลือกที่จะทำมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าคราวต่อไปถ้าคุณพยายามดิ้นรนที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้ถามตัวเองว่าจริงๆแล้วฉันเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงมันแค่ไหนถ้าคุณเปลี่ยนแปลงไม่สำเร็จก็เป็นไปได้อย่างมากว่าคุณอาจจะกำลังยึดติดกับความเชื่อที่ว่าคุณควรเปลี่ยนแปลงมากกว่าความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงอืมอันนี้คุณต้องแบบ ถามนะแล้วคุยกับตัวเองนะคะต่อมานะคะก็คือความอดทนนะคะหรือ patience นะคะ ความอดทนคือการแสดงออกถึงความอดกลั้นขณะเฝ้ารอผลลัพธ์เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคุณจำเป็นต้องใช้ทั้งความนุ่มนวลและความอดทนกับตัวเองขณะที่กำลังปฏิบัติไปตามขั้นตอนให้สำเร็จลุล่วงการเติบโตเป็นกระบวนการที่ล่าช้าและเจ็บปวดในบางครั้งแต่ความอดทนจะมอบความแข็งแกร่งที่จำเป็นสำหรับการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนในแบบที่คุณต้องการได้ในที่สุด จริงนะการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะโดยเฉพาะเปลี่ยนแปลงนิสัย เดิมๆที่เราแบบทำมาโดยตลอดเนอะมันต้องอาศัยความอดทนรอคอยความสำเร็จได้อะเออนะคะว่าเฮ้ยเมื่อคุณแบบค่อยๆพยายามทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทีละก้าวทีละก้าวแล้วอะเดี๋ยววันนึงเนี่ยมันก็จะไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณต้องการเออหรือความสำเร็จหรือเป้าหมายที่คุณต้องการเองนะคะอืมเหมือนอะถ้ายกตัวอย่างก็ใช้การลดน้ำหนักเนอะเออมันไม่ใช่ว่าแบบคุณคุณไดเอทแล้วคุณจัดการทานอาหารที่เหมาะสมแล้วในวันนี้แล้วพรุ่งนี้คุณจะแบบหุ่นดีเลยอะมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเนอะหรือคุณออกกำลังกายวันนี้พรุ่งนี้ผอมเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ปะเออคุณต้องทำอย่างเงี้ยเป็นเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะคะบางทีอาจจะต้องเป็นปีนะเออจนคุณสามารถที่จะแบบเออเข้าใกล้สิ่งที่คุณต้องการจะเป็นหรือรูปร่างที่คุณอยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ ดังนั้นเนี่ยความอดทนการต้องแบบใช้ความนุ่มนวลกับตัวเองด้วยนะเออมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะคะแต่ คนที่มีความอดทนเท่านั้นนะถึงจะแบบไปถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้อง เอ่อจะต้องทำเนาะเพื่อที่จะเรียนรู้บทเรียนที่มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะเออเพื่อเรียนรู้ว่าเอ้ยมันมันทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองบ้างเนาะแล้วเราจะได้ก้าวจากบทเรียนเดิมๆสักทีนะคะอืมก้าวออกจากปัญหาเดิมๆสักทีไปสู่แบบบทเรียนใหม่ๆในชีวิตได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกฎข้อที่ห้าก็จะมาใน อี พี ที่ห้านะคะก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะกด subscribe ติดตามเอาไว้นะแล้วกิ่งก็จะมารีวิวหนังสือเล่มนี้นะคะให้ครบทั้งสิบกฎนะคะสิบ อี พี เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ